สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ กับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าเน้น 3 คู่กัน 3 คู่เนาะในชุดนี้แอดก็จะจับแนวทาง 3 ตัวให้ด้วยนะคะมาดูกันเนาะมาดูผลสรุปของวันที่ 25 กันก่อนนะคะ ค่อยดูของวันที่ 26 เนาะห่างหายไปนานเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าก็ดูแต่แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ ทำงานประจำไปด้วยก็จะยากหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าแอดยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใคร หรือว่าพูดคุยทักทายใครก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบคอมเมนต์ในวันหยุดแล้วกันนะคะพี่น้องจ๋า ในนอยเฉพาะกิจนะคะมาดูผลกันนอยเฉพาะกิจออก617 617 ถ้าตรงนี้เป็น 1 เราก็จะได้ตูดเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง 36 ดูแอดมี 34 มา 36 หลุดไปนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจ พิเศษนะคะ 997 97 มาตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้นะคะ ดูอันนี้ก็มากลับหัวเนาะพี่น้องจ๋า ถ้ากลับหัวนี่มีใครได้กลับหัวไหมเนาะแอดก็ไม่ได้เขียนไว้ให้เนาะ997 นี่ 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ เข้า 2 ตัวเนาะส่วนล่าง 51 แอดมี 15 นะคะในชุดกัน ก็เข้าไปนะคะบนล่างเลย สำหรับในนอยปกติ 502 ดูพี่น้องจ๋ามองนี่สิเป็น 2ก็บ่เป็นเนาะแอดดึง 05 กับ 04 ออกมาเพราะว่าเด่นสุด 02 ก็มีนะคะในสูตรมัดรวม แต่แอดไม่ได้ดึง 02 มาแอดก็คัดมาจากตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า เสียดายมากๆเลยอ่ะ งั้นก็ได้ 3 ตัวอีกตรงนี้ 3 ตัว 2 เด้งเลยนะคะ แล้วก็ล่าง 42 42 แอดก็ไม่ได้ดึงมานะคะ 42 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างในสูตรมัดรวม สำหรับในนอย VIP นะคะ 082 ล่าง 49 นะคะ อันนี้ก็หลุดไปเนาะมาแค่ 2 คู่นะคะพี่น้องจ๋ามาพิเศษบนล่างนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก็ยังถือว่าโอเคนะยังมา 2 คู่นะคะ ไปกันต่อที่ วันที่ 26 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเน้นในวันนี้มาดูกันนะคะ ตัวเน้นในวันนี้นะคะก็จะมี56 56ก็กลับหัวเป็น59ด้วยเนาะถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกลับ23 76สำหรับชุดกันนะคะ53 63 03มีแต่3พี่น้องเลย มาดูชุด3ตัวกันนะคะ956 7 2 3 8 7 6นะคะ อย่าลืมเก้ากับ6เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ดีกว่าเพื่อป้องกันการลืมนะคะเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะ59นะคะหรือ79 79 97มาแล้วมาอีกได้นะคะ นี่ถ้าใครชอบข้างหน้าก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะพี่น้องจ๋าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะพิจารณาเปรียบเทียบกันเอาเด้อแค่แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยเด้อสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่ก็ถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดลงคลิปเนาะจะได้ขึ้นเด้งขึ้นมาเลยนะคะจะได้รีบมาดูเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ